สวัสดีครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเทสเสียงชุดตู้แขวนนะครับ กับบรรยากาศยามแลงนะครับ นี่ก็ที่มีไฟเวทีอยู่สองหัวนะครับ ที่ติดไว้นะครับ นี่สั่งมาจากเว็บ Shopee นะครับ นี่ก็สิพามาเบิ่งนะครับ ตู้แขวนที่ผมใช้ก็สิเป็นตู้เคยรีวิวลงคลิปก่อนๆนะครับ เป็นตู้ขนาดสี่นิ้วกับพวกสามนิ้วนะครับ นี่ก็สิมีแดดส่องแน่นะครับ มันก็สิมีแสงสะท้อนแน่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟที่ใช้ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ สองหลอดนะครับ ไว้ติดกลางคืนนะครับ นี่เป็นปลั๊กของไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ นี่เป็นไฟแสงสีนะครับ ไฟแบบปรับในรีโมทได้นะครับ นี่นะครับรีโมทมัน รีโมทปรับนะครับ อันนี้ก็ปรับซ่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ปรับขนาดกระพริบขนาดกลาง อันนี้ไว้ปรับความเร็วนะครับ อันนี้ปรับทั่วไปนะครับ ปรับไฟนะครับ ส่วนที่ผมแขวนมันก็ที่แขวนแบบนี้นะครับ ผมบ่มีหยังแขวนแบบบ้านๆง่ายๆนะครับ ตู้บ่ได้หนักอีหยังนะครับ ผมน็อตจับนะครับ พาเบิ่งด้านหลังนะครับ ครับด้านหลังก็เป็นจั่งซี้เลยนะครับ สำหรับชุดตู้แขวนนะครับ นี่ก็สิพามาเบิ่ง power ที่เอาขับนะครับ ไอเอาขับตู้เทอร์โบสิบห้านะครับ ก็ตัวก่อนๆตัวที่ผมเคยรีวิวลงคลิปไปว่างนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับที่สามร้อยห้าสิบวัตต์บวกสามร้อยห้าสิบวัตต์สองคูณสองนะครับ อันนี้ก็ผมจะเอามาขับเสียงเบสสิบห้านะครับ กลางกลางหมุนแค่นี้พอนะครับ สำหรับเบสก็หมุนไปเลยนะครับ เดี๋ยวเอามิกครอบคลุมนะครับ มิกคุมนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ กลางเบสนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจั่งซี้นะครับ อันนี้ว่างๆเดี๋ยวผมเฮ็ดไม้นะครับ เพื่อที่บ่ให้มันโดนกันนะครับ อันนี้เป็นไม้นะครับ ไม้ลอยนี่ครับ ตัวส่งสัญญาณของไม้นะครับ ส่วนที่มิกผมใส่ผมใส่กับเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้เสียบไฟบ้านนะครับ ส่วนตัวนี้ ผมเคยรีวิวลงคลิปไปอยู่รอบนึงนะครับ อันนี้ผมเคยเอามิกตัวนี้มาใส่ในนี้นะครับ อันนี้เป็น เครื่องเสียงใส่ระบบ สิบสอง โวลต์ทั้งเบิดนะครับ อันนี้เครื่องเสียงใส่ไฟบ้านนะครับ มันที่ต่างกันนะครับ อันนี้ power ขับเบสนะครับ สามพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมต้องเสียบ นี่ก่อนนะครับ อนุญาตเสียบนะครับ ครับตอนนี้ก็ทำการเสียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับ ก็จะทำการเปิดนะครับ นะครับ ติดแล้วนะครับ ไฟ power ขึ้นนะครับ ก็ที่มาเทสเสียงนะครับ ผมก็ที่ใส่นี่นะครับ ลองเทสนะครับ ไฟขึ้นแล้วนะครับ เพลงเล่นแล้วนะครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจาก
อันนี้ที่เทสเบิ่งว่าเบสมันพอแน่นบ่นะครับ เสียงกลางออกพร้อมนะครับ อันนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจัดให้ครับ สักครู่เด้ออายเด้อ โอ้ยนอนอายนอนอายตายใจแท้หัวใจเป็นแผลยืนเศร้าความคู่ไม่เยยบ่เคยบ่สังลาไปกว่านาหอดบาวาจะขับขัดใจดำดังสีกาวาสนาอายมันบ่ถึงจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตานองเสียน้องพอจนเหลือคนทำใจน้ำตาย่อยแล้ว
นี่นะครับ เสียงถือว่าใช้ได้นะครับ
เจ้ายิ้มแย้มอายเป็นผู้นั่งสั้นเฉียบระบมตั้งในกินไปใจท้อ ได้แต่งออายยังแค่แค่น้องคือเก่า
เสียงก็ประมาณนี้นะครับ
น้องมีเขาอายยังมีเจ้าในใจเสมอ
เบสถือว่าแน่นอยู่นะครับ
ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอ
เดี๋ยวผมที่ลองไป
หมอลำทำใจมาสู่กับไผที่ไปยากเธอก็แล้วแต่อายสายเธอมันสิทธิ์ของเธอ
ไกลๆนะครับ หมุนจักหน่อยนะครับ เบสแน่นอยู่นะครับ
จะเลือกเอา
ที่ลองเทสดูนะครับ
ใคร ทำใจได้จะปวดปานไหนก็ทนได้คือเขาทำใจได้จะปวดปานไหนก็ทนได้คือเขาใจมันบักแต่เจ้าละเอาออกมาไปความผิดหวังว่าพังความมาไปออกจากหัวใจบ่เอาไว้มาแทนที่เธอได้รอ ได้แต่มองมองน้องกับเขาเศร้าใจอี
เสียงถือว่า เบส
ด้วยความยินดีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวัง
แน่นเสียงกลางใสนะครับ
ใหญ่จังพ่อที่หนักหลายน้อให้มันอุกอังคนที่ไอ้หักอยู่สุขสมหวัง ไอ้น้ำตาพัง ก็แล้วแต่
เดี๋ยวจะลองเปิดไฟเบิ่งนะครับ ไฟตัวนี้นะครับ
เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินโซครับเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินโซครับมาเสียงล้ำเกียรติแก่แทนน้ำมาพอน้ำที่พ่อก็เป็นมวลมาตั้งก็แล้วแต่เธอด้วยคำอย่าจำมันไป ก็แล้วแต่ใจ ของนางเด้อของนางเด้
เดี๋ยวที่มา ต่อไอ้นี่นะครับ ไฟสิบสองของ นี่นะครับ
อแม่ข่อยมาปอดงามแต่ดิ
จอไฟสิบสอง
อาปอนแม่ปอน
หม้อแบตนะครับ
ดีใจน้ำกับสำหรับผู้ที่ถือเลย
อันนี้เป็นไฟของด้านหน้านะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ
เชิญเชิญเชิญ เฮ้ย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  ถึงสิโหพิษศีลครับแต่ว่ากับมักคือเขา ลมหากลางก่อนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจ
เสียงถือว่าใช้ได้นะครับ เบส ออกดีอยู่นะครับ
ฮักจนเมามัว
ถึงสิบ่แน่นก็พอฟังได้นะครับ
คิดอยากถอนตัว คือสิบ่ทัน
ประมาณนี้ครับ
ผู้สาวมีผัวเลี้ยวเบิ่งมุมใด ก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือนแขนขาจนสั่นเมื่อจำจำสงสายตามา อย่าเข้าไปหาญาติคนเขาด่าว่าเฮามันสัวญาติเพียงลูกเมของผู้เป็นผัวบอกกล้าเฮ็ดสัวคือคือเอาไว้
ใช้ได้นะครับ
หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บขังเอาไว้ภายในกฎหมายวางบอกบ่มีข้อใด
ครับเสียงถือว่า พอใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมถอด แบตก่อนนะครับ เสียงนี่ถือว่าเสียงเสียงกลางใสดีอยู่นะครับ เสียงเบสก็พอแน่นอยู่นะครับ ถือว่าเสียงนี่โอเคเลยนะครับ ระบบเสียงนี่นะครับ ยังไม่ได้เช็คแต่ไมค์นะครับ ไมค์นี่ผมได้ลองเทสไปแล้วเสียงเสียงดีเสียงไกลอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหลายผมก็มาเทสเสียงชุดตู้แขวนนะครับ อยู่เทอร์โบ สิบห้า นิ้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ